สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ พบกับครัวบ้านนิชานันท์นะคะ ครัวบ้านๆของเรานะคะ วันนี้ก็กลับมาพบกันอีกแล้วค่ะ วันนี้เราจะมาต้มกุ้งหวานกันนะคะ มาดูวิธีการทำกันเลยค่ะ กุ้งหวานนะคะ ในกระทะของเรานี้ก็จะเป็น น้ำตาลค่ะ น้ำตาลปี๊บนะคะ กับน้ำปลานะคะ น้ำตาลปี๊บสองร้อยกรัมนะคะ แล้วก็น้ำปลาสองช้อนค่ะ เกลือดอกเกลือหนึ่งช้อนชาค่ะ เคี่ยว เคี่ยวให้ประมาณนี้นะคะ โดยประมาณนี้ค่ะ ค่ะ ต้มกุ้งหวานนะคะ น้ำตาลของเราก็กำลังจะเดือดแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็จะใส่กุ้งลงไปค่ะ กุ้งค่ะ วันนี้กุ้งตัวเล็กนะคะ เหมาะสำหรับการต้มหวานค่ะ มาจากสมุทรปราการนะคะ เป็นกุ้งน้ำเค็มนะคะ ห้าร้อยกรัมค่ะ ใส่ลงไปเลยนะคะ ทำความสะอาดให้ดีนะคะ ตัดหัวตัดหางให้ดี หางไม่ต้องตัดก็ได้ บางอันก็ตัดหัว บางอันก็ไม่ตัดนะคะ นี่ค่ะ ต้มลงไปค่ะ เรียกว่าการต้มกุ้งหวานค่ะ ไม่ยากค่ะ อร่อยนะคะ ต้มใหม่ๆค่ะ สูตรบ้านเราอร่อยค่ะ นะคะ กินกับข้าวต้มนะคะ เห็นไหมสดนะคะ ดูสิ กุ้งที่สดก็เวลาลง เวลาลงไปถูกความร้อนแล้วมันก็จะเขาเรียกว่ามันก็จะเป็น สีชมพูค่ะ วิธีสังเกตง่ายๆนะคะ เร่งไฟได้นะคะ ต้มไปสักสองพุ่งค่ะ อันนี้ก็ ต้มนานหรือไม่นานก็ความชอบของแต่ละบุคคลนะคะ บางคนชอบเหนียวๆก็นานนิดหนึ่ง ยี่สิบนาที บางคนก็ชอบแบบหนึบๆก็สิบห้านาทีก็พอนะคะ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับความชอบนะคะ ชอบแบบไหนก็ทำแบบนั้นแหละค่ะ แต่เราต้องดูเลยนะคะ ดูกรรมวิธีของเรานะคะ คนนิดหน่อยนะ ตอนนี้เดือดแล้วค่ะ กุ้งแข็งตัวแล้วนะคะ ตอนนี้ ลดไฟได้นะคะ เดี๋ยวข้างจะไหม้ นะคะ ลดไฟได้ เรายังไม่มีที่ป้องค่ะ กำลังหาซื้ออยู่ โทนที่ป้องนะคะ เพื่อไม่ให้กระทะไหม้ค่ะ เห็นไหมคะ ดูค่ะ นะคะ สังเกตง่ายนะคะ นี่ค่ะ กุ้งพอได้รับ ถ้าสดนะเนี่ย พอได้รับความร้อนแล้วนะคะ เขาจะกลายเป็นสีชมพูค่ะ อย่างนี้ค่ะ โชว์ค่ะ <laughs> เห็นไหมคะ อย่างเงี้ยเลยแปลว่ากุ้งสดแน่นะคะ วิธีการดูง่ายๆนะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยว ให้เขาเดือดสักสองพุ่งนะคะ ก็ใช้ได้แล้วค่ะ เราไม่ชอบหวานเยอะนะคะ หวานเค็มค่ะ นะคะ แต่บ้านเราจะเรียกว่า กุ้งต้มหวาน กุ้งต้มหวานเนี่ย ถ้าหวานอย่างเดียวมันก็ไม่ มันก็ไม่อร่อยค่ะ มันต้องตัดเค็มสักนิดหนึ่ง เราก็ใส่น้ำปลาไปสองช้อน นะคะเพื่อให้มันรสกลมกล่อมค่ะ กินกับข้าวต้มข้าวสวยร้อนๆนะคะอร่อยมากค่ะ ลองทำดูนะคะ เราจะรู้ว่ามันอร่อยแค่ไหน ทุกอย่างต้องลองทำดูค่ะ นี่ค่ะเห็นไหมเดือดแล้วนะคะนี่ค่ะ เดือดแล้ว นะต้องให้เดือดแบบนี้แล้วค่ะเดี๋ยวอีกสักพักก็ได้แล้วค่ะ สักสิบนาทีค่ะ สิบนาทีหรือห้านาทีก็ได้อันนี้ก็เหนียวมากเหนียวน้อยก็ขึ้นอยู่กับความชอบของแต่ละบุคคลนะคะถ้าท่านชอบหวานไม่มากท่านก็ไม่ต้องเหนียวเยอะนะคะ แต่ใครชอบหนึบๆนะคะเอามือแตะๆแล้วหนึบๆเนี่ยอย่างนี้ก็อร่อยค่ะอร่อยคนละแบบค่ะ นะคะ นะเริ่มเหนียวแล้วนะคะเนี่ยเห็นไหมพอเวลาต้มไปนี่นะคะกุ้งเขาก็จะมีรสเขาจะมีสีที่จัดขึ้นค่ะออกเป็นสีออกแดงๆนิดนึงนะคะแต่ตอนนี้ยังเป็นชมพูอยู่ค่ะ <laughs> เราใช้เวลาไปเท่าไหร่คะแอบดูเวลานิดนึง สี่นาทีค่ะ เดี๋ยวเราเอาสักอีกหนึ่งนาทีนะคะ เราก็จะใช้ได้แล้วค่ะ นะคะ ถ้าท่านชอบหนึบๆนะคะท่านก็ เคี่ยวต่อไปค่ะ นะคะ จนกว่าจะเป็นที่พอใจค่ะเดี๋ยวอีกหนึ่งนาทีค่ะ เราก็พอใจแค่นี้เราก็เอาแค่นี้ค่ะ ให้เหนียวนะคะถ้าให้เหนียวหนึบๆเนี่ยก็จะอร่อยค่ะ อร่อยคนละแบบนะคะ อันนี้ก็ พิจารณาเองนะคะ นี่ค่ะ โอเคไหมคะ <laughs> นี่ค่ะวิธีการทดสอบก็คือเอามือแตะลงไปค่ะถ้าหนึบๆอย่างเงี้ยก็แปลว่าใช้ได้นะคะ เดี๋ยวเราจะพอแค่นี้ก่อนนะคะถ้าใครชอบ หนึบหนึบเหนียวก็เคี่ยวไปอีกสักสิบนาทีนะคะ ดับไฟก่อนนะคะนี่ค่ะ อันนี้ก็คือเหนียวพอประมาณ นะคะเราจะให้ดูสีของกุ้งนะคะ ดูค่ะ <laughs> เห็นไหมคะอันนี้ยังร้อนอยู่น้ำตาลมันก็จะใสค่ะ น่ารักไหมคะ <laughs> เนื้อแดงเลยค่ะ สวัสดีนะคะวันนี้พบกันแค่นี้ค่ะเดี๋ยวเราจะเคี่ยวต่ออีกสักนิดนะคะ เสิร์ฟทั้งกระทะนะคะสวัสดีค่ะ